ถ้าเราทำงานเพื่อสังคมนะครับผมอยากจะชวนพวกเรามอง เรื่องของต้นตอหรือต้นเหตุของปัญหาว่าปัญหานี้มันเกิดมาอย่างไรทำไมมันถึงเกิดเป็นปัญหาสังคมได้ ถ้าผมสรุปเป็นภาษาง่ายๆเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มมาจากอย่างแรกครับโง่ครับ อย่างที่สองครับ จนครับ อย่างที่สามครับเจ็บครับ โง่จนเจ็บสามเรื่อง เหมือนจะเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาขยายความต่อว่า โง่เนี่ยครับ มันไม่ใช่โง่แบบที่เราเข้าใจนะครับ ใครทราบตัวเลขไหมครับว่าแต่ละปีเรามีเด็กที่ถูกออกจากโรงเรียนประมาณกี่คนครับ รางวัลยังไม่ไปเลยครับ แต่ละปีมีประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ยอดสะสมอยู่แล้วประมาณ 3-4 แสนคนนะครับ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นนะครับเด็กผู้นี้ถูกผลักให้จบป.6 เพราะเป็นการศึกษาภาคบังคับนะครับ แต่พอเข้าม.1 เขาจะถูกรับเข้าอยู่ม.1 เพราะถ้าไม่รับเข้าม.1 จะ ประท้วงอดอาหาร แต่พอประท้วงอดอาหารเสร็จแล้วเรียนได้1 ปีเรียนไม่ได้ก็ให้ออกครับ ออกมาแล้วทำอะไรครับ อยากได้ iPhone นะครับเพื่อนถือ iPhone นะครับก็ตบเพื่อนนะครับ ก็แย่งชิงก็เกิดตั้งแต่ชิงทรัพย์ลักทรัพย์ถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนไปตามศาลหมดเวลาแล้วครับ โอ้ดีใจจังเลย ก็จะพบว่า คดีเหล่านี้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จะทำไงเขาอยากได้ครับแต่เขาไม่รู้จะเข้าถึงเงินยังไง เขาไม่มีความรู้ก็จนครับ ตอนนี้จะเร็วแล้วนะครับ จนเงินครับอันนี้แน่นอนครับไม่มีความรู้ก็ไม่มีทางได้เงิน คนที่ไม่มีการศึกษาโอกาสที่ได้รับเงินเนี่ย ก็จะน้อยกว่าคนที่มีการศึกษาเนี่ยหลายสิบเท่านะครับใครไม่รู้จำนวนก็ไปอ่านหนังสือเรื่องความเหลื่อมล้ำ หรือไปดูคลิปวิดีโอแอนิเมชันเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับของ ใครสักคนหนึ่งที่ทำเนี่ยครับอีกอันนึงที่จนก็คือจนโอกาสครับไม่มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรอะไรเลยครับ เพราะว่าด้วยเงื่อนไขปัจจัยต่างๆทั้งไม่มีความรู้ทั้งไม่มีเงินก็ไม่มีซึ่งโอกาส ใครจะให้โอกาสหยิบยื่นโอกาสเขาก็จะกังวลเสมอว่าเขาจะไม่สามารถคืนได้และสุดท้ายไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรได้ เพราะถูกครอบครองไปหมดแล้ว ต่อมา ด้วยความที่ไม่รู้ด้วยความที่ไม่มีก็ทำให้สู่ความเจ็บป่วยครับ แต่ในมิติของคนที่เป็นสังคมแบบประเทศไทยของเราเนี่ยหรือสังคมที่ดูเหมือนว่าจะเจริญแล้วเนี่ยครับ เพราะเขาไม่ได้โง่นะครับแต่เขาไม่มีทักษะในความคิด ไม่รู้ว่าทำไมฉันต้องไปเข้าแถวต่อซื้อไอ้โรตีบอยหรือไอ้คริสปี้โดนัท ที่หวานมากแล้วก็มีพลังงานสูงมากกินเข้ามาแล้วก็อ้วนเนี่ยครับ เราพบว่า คนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันเนี่ยมันย้ายจากอายุ60ปีลงมา35ปีครับ เพราะฉะนั้นจำนวนสะสมของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคเรื้อรังเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากไม่ใช่เป็นเพราะว่าสังคมเรามีคนแก่มากขึ้นนะครับเรามีสังคมของคนที่แก่ไวขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ในอเมริกาเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนครับเปรียบเทียบตั้งแต่ปี 1965 จนถึงปี 2008 เนี่ยนะครับเด็กที่อ้วนเพิ่มขึ้นจาก 4% เป็น 20% ล่าสุดเท่าที่ผมอ่านเนี่ยก็คือ 25% แล้ว1ใน 4ของเด็กเนี่ยอ้วน แล้วเด็กอ้วนนี้เกิดอะไรขึ้นครับก็เป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้โง่จนเจ็บเนี่ยครับมันก็จะวนอย่างนี้ครับค่อยๆขยายขึ้นไป ขยายขึ้นไปขยายขึ้นไปนะครับดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นนะครับและความโง่จนเจ็บนั้นก็ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันเสมอครับ ผมนึกว่าเวลาผมจะเหลือเยอะนะผมเตรียมสไลด์มาน้อยผมก็เลยมีรูปนู่นนี่หน่อยๆแต่ปรากฏว่า ตอนผมอยู่ภูเก็ตเนี่ยผมก็ชอบไปตามที่ต่างๆครับมีโรงเรียนชื่อโรงเรียนบ้านแหลมพันวาซึ่งอายุประมาณ 50-60 ปีแล้วโตมากครับ เนี่ยครับคือรูปอาคารเรียนเป็นเรือนไม้นะครับ เราก็จัดกิจกรรมกันไปทาสีโรงเรียน อย่าถามว่าทำไมทาสีชมพูนะครับ เป็นความ ข้อตกลงของโรงเรียนนั้นว่าเขาอยากได้สีชมพูเราก็ไปทาให้ระหว่างที่ทาสีก็เหลือบไปเห็น บ้านข้างๆครับเป็นวิลล่า ขายฝรั่ง ราคาน่าจะสัก 30-40 ล้านนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นรั้วไหมครับ ไม่มี pointer ครับ คือเขาสร้างข้างโรงเรียนแต่โรงเรียนมันอัปลักษณ์มากครับ วิธีคิดของคนมีเงิน ที่ซื้อบ้าน30 ล้านก็คือโรงเรียนมันน่าเกลียดมากเลยอะเรามีรั้วแล้วเนี่ยมันยังบังความน่าเกลียดไม่พอ เราใช้เงินอีกหน่อยแล้วกันต่อรั้วให้มันสูงขึ้น เพื่อจะบังความน่าเกลียดของโรงเรียนนี้ครับ ผมทาสีไปผมเหมือนถูกไม้ตีหัวครับ เฮ้ยมันคิดได้ไงวะ มันมีเงินตั้ง30 ล้าน ซื้อบ้าน แต่มันไม่อยากเห็นโรงเรียนหน้าตาอัปลักษณ์ทำไมมันไม่เอาเงินนั้นมาทำโรงเรียนน่าดูวะ แล้วได้ยินเสียงเด็กๆแล้วเปิดประตูมาก็เห็นแต่ชีวิตที่มีความสดใสเด็กพวกนี้ก็จะมีความรัก ต่อเขา แต่เขาเลือกที่จะ ใช้เงินนั้นสร้างรั้วให้มันสูงขึ้น
เขาการลูกบอลเปล่าครับ
อะไรนะครับ
เขาการลูกบอลเปล่าครับ เขากันลูกบอลที่เด็กจะเตะเข้าไปโดนหน้าต่าง
โอ้ถ้าไปโรงเรียนนี้ไม่กล้าเตะบอลเลยครับแค่เดินจากล่างโรงเรียนก็ไปบนโรงเรียนก็เหนื่อยแล้วครับเพราะมันอยู่บนภูเขา เด็กจะเล่นได้อย่างเดียวก็คือสไลเดอร์ครับสไลด์ลงมาจากยอดเขา คือมันเป็น sea view นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน sea view นะครับ เพราะฉะนั้น ลองนึกดูสิครับว่า ไอ้ความที่มันเหลื่อมกันมากๆขนาดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กถึงอยากเผาโรงเรียนนะครับ เพราะโรงเรียนมันเก่าอะครับ เผาแล้วจะได้สร้างตึกสักทีอะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาทางสังคมพวกนี้ในมิติของบ้านเรามันต่างไปจาก เรื่องราวในแอฟริกาเรื่องราวต่างๆมากมายครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องมีนวัตกรรมครับ นวัตกรรมแปลง่ายๆคือแก้ปัญหานี้ครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับแล้วเราต้องการนวัตกรอีกเยอะแยะมากมายครับ พอดีผมเป็นพวกอโชกาเลือกเราเข้าไปอยู่ในมูลนิธิเนี่ยครับแล้วพอดีคุณหมอกฤษชิงผมพูดในสไลด์สุดท้ายผมไปเรียบร้อยแล้วว่าอโชกาเนี่ย พูดไว้3เรื่องครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาหรือต้องการที่เป็น change maker คนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคม หรือพวกเราที่จะเป็น SV นะครับ ผมเฝ้าวิงวอนนะครับ ขอให้เอาปัญหาสังคมเป็นที่ตั้งนะครับอย่าเอาธุรกิจเป็นที่ตั้ง ถ้าใครบอกว่า อยากให้คุณทำงานเพื่อสังคมและให้ส่งแผนธุรกิจมาให้ดูว่าแผนธุรกิจเนี่ยทำให้ธุรกิจของคุณอยู่ได้ไหมอย่าส่งไปให้เขาครับไม่มีประโยชน์ครับ อย่าส่งครับ ถ้า พอดีผมมองไม่เห็นผู้อำนวยการสสแล้วผมก็เลยพูดได้ ผมอยากชวนพวกเราให้ยืนอยู่บนปัญหาทางสังคมครับว่าเราอยากจะทำอะไรให้สังคมนี้ มันหายไปปัญหาอะไรที่มันหายไป อยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อทำให้ปัญหาทางสังคมนั้นมันหายไปนะครับมันต้องการนวัตกรรมอันมหาศาลเลยครับและนวัตกรรมนี้ไม่ใช่เป็นนวัตกรรมที่เราเอาไปให้เขานะครับเป็นนวัตกรรมที่เราต้องเข้าไปเฝ้าดูนั่งมองดมลูบคลำ จนเห็นว่าเราจะใช้โอกาสอะไรที่จะเข้าไปแก้ปัญหานั้นจะใช้วิธียังไงที่เข้าไปแก้ปัญหานั้น แล้วทำ พอมันสำเร็จ เราถึงจะใช้วิธีการทางธุรกิจเข้ามาเพื่อทำให้มันยั่งยืนอยู่ได้ครับ ผม มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ เพื่อจะทำให้คนอยู่ที่ภูเก็ตไม่ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพทำธุรกิจธรรมดาเพื่อได้กำไรนี่ก็เจ๊งกันหายนะแล้วครับ10 ธุรกิจ สำเร็จ1ธุรกิจถือว่าศูนย์นั้นเก่งที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาธุรกิจมาเป็นตัวตั้งแล้วบอกว่าเราจะทำดี ก็ทำธุรกิจไปครับ แต่ถ้าเราเอาปัญหาสังคมเป็นตัวตั้งแล้วฉันอยากจะแก้ปัญหาสังคมนั้นให้ได้ ไม่ว่าใครจะเรียกฉันว่าเป็น S E S A S แมวอะไรก็แล้วแต่ ฉันก็จะทำอะครับ มันถึงจะแก้ได้ครับมันถึงจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ครับ สำคัญมากนะครับ เอาปัญหาสังคมเป็นที่ตั้งทำไมผมถึง พูดคำนี้ซ้ำไปซ้ำมาครับเพราะปัญหาสังคมนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ที่เราเห็นนะครับ เด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่ได้อยู่แค่ตรงหน้าเราครับมันยังอยู่อีกหลายแห่งทั่วไปนะครับ เราต้องมองให้แตกนะครับว่าเราจะทำยังไง แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราทำการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ก็คือ passion หรือความหลงไหลได้ปลื้ม ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะครับพจนานุกรมแปลว่าอย่างนั้น ทำไมต้องมีครับ เพราะจะไม่มีใครให้กำลังใจเราเลยครับ นอกจากตัวเรา นอกจากเราที่วันนี้ก็ยังไม่รู้เลยตังในกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ นอกจาก ตัวเราเองที่จะนอนลืมตาโพลงทั้งคืนว่าจะทำยังไงดี เราต้องเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจจากตัวเราครับ ไม่มีคนอื่นครับสกส.ก็ให้กำลังใจไม่ได้ครับ ผมอยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ ให้ทำความเข้าใจถึงปัญหาของสังคม ปักหมุดให้แน่น ลุยไปเพื่อจะแก้ปัญหาสังคมให้ได้ จะหัวเราะจะร้องไห้ก็อยู่ที่ตัวเราครับ จะสำเร็จจะพ่ายแพ้ก็อยู่ที่ตัวเราไม่ต้องตะแบงไม่ต้องเรียกหา รางวัล หรือคำชื่นชมครับ แล้วทำให้มันเจ๋งไปเลยครับคือปัญหาสังคมนั้นมันหายไปแล้วขอบคุณมากครับ